สวัสดีครับโคกนาพาเพลินพบกับผมพัชระ และ
สุดา
นะครับ นะวันนี้เราก็อยู่ที่แปลงครัวเรือนต้นแบบนะครับ ของ
ของคุณพ่อสวัยปักโคทกังค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราก็ในนามของนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับ ก็มาลงพื้นที่นะครับ เพื่อสำรวจข้อมูลแปลงนะครับ แล้วก็ออกแบบแปลงใน รูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับ
มันสิเลยสามไร่
พัดจาก เสา
อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ สมาชิกครัวเรือนต้นแบบนะครับ กับคุณพ่อสวัยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาถามไทยนะครับ ว่าจากที่เราไปอบรมมานะครับ จากที่เราไปอบรมมาแล้ว เราได้ความรู้จากการอบรมมาแล้วเรามาดำเนินการ
ขั้นตอน
อ่า
ไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
ไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณพ่อสวัยนะครับ
ปักโคทกังเชิญเลยค่ะ
อ่าครับ
ครับ หลังจากที่ผมไปอบรมมาจากศูนย์ เกษตรกรรมธรรมชาติเพชรจินดาเนาะครับกะ จากเดิมที่พวกเขามีความรู้เรื่องนี้ นะครับก็เลยเริ่มได้เข้าใจ ในระดับหนึ่งพอสมควรแล้วก็ หลังจากนั้นมาว่าต้องการให้เสียเวลาหลายก็เลยเริ่มดำเนินการ
ต่อเนื่อง ไปเลยก็คือ เริ่มจากเอาต้นไม้ นะครับกับต้นกล้วยมาลงแล้วก็เอาต้นไม้ ตามที่ทฤษฎีเพิ่นสอนน่ะ หาระดับก็เริ่มจากต้นย่างที่ที่ผู้ประสานงานเพิ่นก็ไปเบิ่งแล้วหันก็เห็นหลาย ลงจากที่เต็มแล้วครับต้นไม้แต่ว่า ก็รอ เพียงแต่ว่าบางอย่างเขาบ่เข้าใจก็สิรอผู้กันมาลงมาขุดอยู่ ข้างบนน่ะข้างเทิงข้างหัวนั่น ไต่กับหัวสูงก็สิลงเป็นไม้ป่าประมาณเกียรติแต่ประมาณเป็นโคกเป็นโคกเป็นโคกจากไม้ป่าก็จะเป็นเป็นไม้ผลส่วนมากก็สิจำจางลงไปล่ะครับสระน้ำ สระน้ำก็จะอยู่ทางข้างล่างแต่ลงมาข้างล่างข้างล่างข้าง เพราะว่า ข้างบนมันเป็นที่สูงก็เลยเลือกพื้นที่ข้างล่าง
ครับ คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่า แปลงที่เราออกแบบมานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง
และพื้นที่แห่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้
โคกหนองนาพาเพลิน
ขอลาไปก่อน
บาย